สดๆจากสวนเลยค่ะ ตอนนี้เต็มตะกร้าแล้ว ได้แล้วจ้าสตรอเบอรี่สดๆจากสวนพอเพียงของเราจ้า เก็บสองตะกร้าเลยค่ะวันนี้ค่ะก็จะเอาลูกสวยๆนี่แหละค่ะล้างให้สะอาดตัดจุกแล้วก็ไปเข้าช่องฟิตไว้นะคะ เก็บไว้กินในฤดูที่มันไม่มีค่ะเอาไว้แบ่งปันให้คนที่มาเยี่ยมเยือนรุ่นหลังก็จะได้ชิมเนาะ <laughs> แบ่งปันกันไปจ้ะ สวัสดีค่ะจากผักกาดหอมสวีเดนค่ะวันนี้ผักกาดหอมจะพาเพื่อนๆมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะสัญญากันไว้หลายวันแล้วค่ะ ก่อนที่จะไปเก็บในแปลงเล็กๆแต่พอเพียงของเราด้านนอกผักกาดหอมก็จะมาแนะนำในกระถางนะคะดูความดกของเขาจ้ะตอนนี้สุกทั้งหมดแล้วค่ะผักกาดหอมตั้งใจว่าจะเอาไว้ให้ลูกชายน้องพลอย เก็บนะคะค่ะน้องพลอยกับครอบครัวจะมานอนกับเราคืนนึงค่ะ นี่เลยไปค่ะพาไปเก็บด้านนอกกันเดี๋ยวเราจะเอาไปทานกับไอศครีมตอนเย็น แล้วก็จะเก็บเข้าช่องฟรีซไปด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้สตรอเบอรี่ของเราสุกมากแล้วจ้า นี่เลยดูค่ะ ดูค่ะ สดๆนี่ยังไม่เข้าไปนะนี่ ยังไม่เข้าไปยังไม่เข้าไป
Jag ska gå in och, och äh, fixa
<laughs>
mat.
คุณเลมโบ้บอกว่าคุณทำอะไร
Jaha,
<laughs> ยะ
fixa mat.
Fixa mat?
Ja.
Ska grilla eller?
Ja, ja, och göra potatissallad.
Mm, okej. Så gott.
Mm.
Smaka.
Mm. Mm. Mm.
เออเออเออ นี่จ้ะ เขาวางอยู่บนฟางนะไม่เปื้อนเลยนะจ๊ะ ป๊าด เป็นเงานะคะ แสงอาจจะไม่ได้จ้ะ อืม ปาดนี่ สุกสุกสุก สดสะอาดค่ะ ทำไงดีเป็นเงาจ้ะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็น มันสะท้อนแสงแดด ลูกเล็กๆก็หวานนะคะ พันธุ์ของเขาค่ะ ให้มาเสียบไว้บ้างนะคะ ใบก็รองรับไม่ไหวมันดกอะ่ะ เนี่ยเขาก็จะแขวนอยู่บน กิ่งไม้จ้ะ โอ้ย ดูค่ะ ลูกอย่างเงี้ยหวาน ดกมากจ้ะ ดู โอ้ย <laughs> ดกจนเอากิ่งไม้เข้ามาแทรกไว้นะ ใบก็เอาไม่อยู่ค่ะ มันดก ดูลูกนี้จ้ะ หืม ดูค่ะ นี่นะคะ สุกฉ่ำสุกฉ่ำค่ะ พันเนี้ยลูก นี่จ้ะนี่จ้ะ ดูค่ะ โอ้ยตายละนู่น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  พันเนี้ยลูกใหญ่อลังการ นี่ สุกสุกฉ่ำแบบนี้แห้งแดดนะคะทานได้หวานค่ะอันนี้หวาน ป๊าด นี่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  หูย โอ๊ย ป๊าดนี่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  ตัวนี่ แอบซ่อนอยู่สุกช่ำเลยค่ะ กีบใบ สุกช่ำเลยแบบนี้ละหวานจ้ะ ค่ะ ดูค่ะ สุกฉ่ำแบบนี้เอาไปต้มน้ำนะคะต้มน้ำค่ะเก็บน้ำสตรอเบอรี่ต้มแบบ ไม่ใส่น้ำนะคะ ต้มแล้วก็กรองเอาน้ำสด เอาน้ำเขาเข้าช่องฟิตไว้ค่ะ เวลาเรา กระหายน้ำในวันหน้าไม่มีสตรอเบอรี่แล้วก็ เอามาผสมน้ำ เย็นดื่มค่ะ พี่เขาทำแบบนั้นนะเขาสอนมาจ้ะ ดูค่ะพี่น้องจ๋า ดูความสด ปัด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 นี่ ตรงไหมนี่กล้องนี่ เอ้ย นี่ค่ะ โอ้ยยังกับฟักทองเนี่ย ยังกับฟักทองเลย แป้นเอ็ดเป็ด <laughs> สดๆจากสวนเลยค่ะ ตอนนี้เต็มตะกร้าแล้ว อืม ค่ะ โอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย ลูกใหญ่บักเอฟมาก <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนตะกร้ากันจ้ะ แบบเนี้ย สีเนี้ยหวานค่ะ โอ้ย สดสดจริงๆค่ะ ลูกใหญ่ผิวสวย อยากจะให้มาชิมด้วยกันทุกคนเลยจ้ะ ได้แล้วจ้า สตรอเบอรี่ สดๆ จากสวนพอเพียงของเรานะคะ วันนี้ผักกาดหอมเก็บสองตะกร้าค่ะ นี่เก็บสองตะกร้าเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ก็จะเอาลูกสวยๆนี่แหละค่ะ ล้างให้สะอาดตัดจุกแล้วก็ไปเข้าช่องฟิตไว้นะคะ เก็บไว้กินในฤดูที่มันไม่มีค่ะ ค่ะ ในแปลงก็ยังอยู่อีกเยอะนะคะ วันนี้ผักกาดหอมก็แอบเก็บไปสองตะกร้านี่แหละค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะ เก็บเรดิสแล้วก็เก็บผักกาดคุณเลมโบอยากได้ค่ะ ตอนนี้คุณเลมโบกำลังย่างหมูอยู่จ้ะ ค่ะ ไปค่ะไป จ้ะวันนี้ผักกาดหอมถอนเลยนะคะ ผัก เยอะมากแล้วค่ะ ถอนค่ะ ถ้าถ้าเราตัด เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาใหม่ มันก็ จะแย่งกัน งามอีก <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยมาก็จะถอนให้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็ได้ทานผักอ่อนๆ สดๆ ก็แน่นกันเยอะแล้วค่ะ ถอนจะถอน จังสี่มันต้องถอน นี่ค่ะ อืม อืมนี่ค่ะ ถอนเลย วันนี้ถอนจ้ะ โอ้ย ดูค่ะ นี่นะคะ ถอนจ้า ถอนอีก เขาจะได้มีช่องว่าง ถ้ามันทึบไปแล้วทากมันจะเยอะจ้ะ ตายละ นี่ค่ะดูค่ะ ดูจ้ะพี่น้องจ๋า ผักกาดหอมสวีเดน ของแท้เลยนี่ จ้า นี่จ้างามๆเลยจ้าผักสดๆไร้สารไร้ยานะคะ มาดูเลดี้สักหน่อยจ้ะ คุณตุ่นเขาก็ทำขุยขึ้นมาเต็ม รุ่นที่สองนะจ๊ะ รุ่นที่สองค่ะ ถอนเลยจ้ะ นี้ถอนเลย เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนจ้ะ คุณเลมโบ้กำลังเผา เอ้ย <laughs> กำลังย่างค่ะ เอเดดอูด อืม อันนั้นก็คืออูดชีสนะคะ จ้า ได้แล้วจ้า ต้นหอมผักกาดแรดิชนะคะ ตามด้วยสตรอเบอรี่ ลูกสวยมากเลยค่ะ ไม่เปื้อนดินเปื้อนทรายเลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่บนกองฟางค่ะ ในส่วนที่มันโน้มลง ถ้าตรงไหนฟางบางๆ เราก็เอาเกี่ยวใบเข้าไว้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่เหมือนคล้ายๆกับออร์แกนิก <laughs> เอฟ ซี บอกนะคะ นี่ค่ะ เก็บแล้วทานได้เลย ไร้สารไร้ยานะคะ ไม่ได้ ค่ะ ใส่สารอะไรเลยค่ะ ปลูกธรรมชาติด้วยดินอินทรีย์ แล้วก็ขี้วัวค่ะ นี่นะคะ ลองปลูกดูนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็มีอยู่มีกินโดยไม่ต้องซื้อหานะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมาชมคลิปนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า